สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม ศูนย์ แปด สอง หก เก้า นะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินก็จะให้เด่นไปที่หกนะคะ หกกับสามนะคะ เด่นหกก็จะมี หก เก้านะคะ หก แปด สาม หก สาม แปดนะคะส่วนชุดกัน เก้า สามนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะเนาะชุดกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะกด love กดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะคะใครอยากเข้าห้องนะคะวันนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ฟรีนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ ฟรีนะคะพี่น้องคะอย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เห็นไหมล่ะพี่น้องคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า